ก็ วันนี้ พรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายแล้วนะทุกคนนะ แมนยูไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ บอลยุโรปพื้นที่ยุโรป ก็ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับเพราะว่า ต่อให้คืนนี้ชนะไบรตันเก็บ3คะแนนได้ ก็อาจจะมีแค่ ดีอย่างเดียวก็คือแซงนิวคาสเซิลขึ้นไป เป็นอันดับที่7แต่ว่า ต้องให้นิวคาสเซิลแพ้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เล่นให้ครบตามโปรแกรมการแข่งขันเท่านั้นเองนะสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้ เนาะ 4 ทุ่มแข่งกันทุกคู่นะครับ10 คู่รวด ก็หวังว่า นักเตะภายในทีมเนี่ยจะ เล่นกันให้เต็มที่นะ เกมสุดท้ายแล้วนัดสุดท้ายแล้วนะครับก็ถือว่าเสียงท่อเนี่ยดังใช้ได้เลยเสียงแน่นอะไรอ่ะ ก็ มีเสียงท่อรบกวนนิดนึงนะวันนี้ออกมาถ่ายนอกสถานที่นะฮะ ก็ลุ้นกันไปหวังว่า จะเก็บ3คะแนนส่งท้ายให้ เด็กผีได้ชื่นใจกันได้นะสำหรับ แมนยูในวันนี้นะครับ ก็ ต้องเอาอ่ะไม่เอายังไงอ่ะ สุดท้ายแล้ว มึงไม่เล่นเพื่อแฟนบอลแล้วมึงจะเล่นเพื่อใครอ่ะจริงอ่ะแมนยูนะ แล้วก็ไปดูกันว่าฟอร์มนักเตะวันนี้จะเป็นไงบ้าง นะแหมพอถ่ายนอกบ้านเนี่ยเสียงท่อเนี่ยชัดดีจริงๆนะครับก็ไปลุ้นกันว่าวันนี้ เอริกเทนฮาก จะจัดใครลงสนามบ้าง จะทำยังไงกับทีมในวันนี้บ้างแต่ก็ อยากให้เอริกเทนฮากเนี่ย เอานักเตะฟอร์มดีๆลงสนามให้หมดเลย อามัดดิยาโร่อย่างนี้นะโซฟิยานอัมราบัตอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิด เซนเตอร์ลิซานโดมาติเนสยังไม่ฟิตก็ไม่มีปัญหา คัมบาร่าหายเจ็บกลับมาแล้วก็ให้เขาลงสนามไปเลยแค่นั้นเองนะครับปล่อยเด็กปล่อยนักเตะที่ไม่ค่อยได้เล่นลงสนามบ้างทิ้งทวนซะหน่อย เผื่อว่ามันจะมีวิธีการเล่นแปลกๆใหม่ๆเพิ่มเข้ามา มันอาจจะมีมิติในการเล่นที่ดีขึ้นก็ได้ในเกมสุดท้ายเนาะ ก็เด็กผีไม่ขออะไรมาก ชนะส่งท้ายหน่อยวะ เนาะ ฤดูกาลนี้เราย่ำแย่กันโหมานานมากอะ หลายเดือนอะเป็นฤดูกาลที่แบบ ไม่ค่อยอยากจะจำสักเท่าไหร่เลย ผลงานแต่ละอาทิตย์ผลงานแต่ละนัดเฮ้ย กระท่อนกระแท่นไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ ปีหน้าว่ากันใหม่นะประมาณนั้นเพราะว่า ก็สุดท้ายแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว จบ เกมกับไบรตันอาทิตย์หน้า ก็รอลุ้นเลยนะ เกมนัดชิง FA ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูสิ ว่า ตั๋วใบสุดท้าย วิธีการสุดท้าย เส้นทางสุดท้าย ที่จะทำให้แมนยูเนี่ยไปเล่นฟุตบอลยุโรปอย่างน้อยๆก็คือยูโรปาลีกเราจะสามารถทำได้หรือเปล่านะอ่ะเด็กผี คิดเห็นยังไงกับค่ำคืนนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับนะแมนยูจะชนะหรือเปล่า ฟอร์มแมนยูจะเป็นยังไง หรือว่าสรุปสุดท้าย เราก็กระท่อนกระแท่นทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ